เราจะไปเหินไปหากันนะครับ เราจะเป็นเทพปีศาจเพกาซัส อินเนสมาเอเดเวโกใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ <laughs> เพื่อนเพื่อนเอาพาราไดซ์ แต่เราจะไปเป็นซุปเปอร์แมน บินไปสิ บินไป ไงล่ะ ไงล่ะ เฮ้ย โอ้โห ทางมีไว้ชนนะครับ จบท่าต่อเนื่อง เราไปต่อ หาที่บินกัน หาที่บินนะครับ หาที่บิน ไม่ได้หาที่ดิฟนะครับ เพราะดิฟมันจะไม่ได้คูณ ถ้าบินจะได้คูณนะครับ <laughs> คะแนนไม่ขึ้น นี่ไงเจอแล้วที่บิน อ่า ไปแล้ว คูณสอง ไป หาที่บินต่อ ไงล่ะ เอาเลย เจอแล้วที่บิน อ้อเหินไปหาไปเลย โอ้โห จบได้ต่อเนื่อง โอ้ย โชคดีนะครับ เลยห้าหมื่น เลยผ่าน สำเร็จภารกิจลุล่วง